ชี้หน่อยอ่า
4 5 6 7ตัว ที่เห็นเนี่ย นับอย่างนับอย่างคิดว่าโอ้ยจ่าโค้งออกมา โอ้ จ่าโค้งใหญ่เลย
ไปป่ะ จะไปดู
สัมภาษณ์หัวหน้าหน่อยก็ได้พี่
หัวหน้าครับ
เมื่อเช้าประมาณ20ตัว
ครับ
นะครับก็ชาวบ้านก็เจอมาตอนประมาณ7 โมงเช้า
ครับ
เขาก็แจ้งทางกู้ภัยก็แจ้งเราทราบ
แล้วคราวนี้ทางเจ้าที่เนี่ยเขาจะดำเนินงานยังไงต่อครับกันช้างหรือยังไง
อ๋อ ก็คงไม่กันช้างหรอกแต่ว่ากันคนไม่ให้เข้าไป ดูเยอะอ่ะคือไปรบกวนเขาตอนนี้มันเป็นเวลาที่เขาพัก
ครับ ครับ
นะครับก็ถ้าไปรบกวนมากๆเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องทำร้ายคนอีก
ครับ
นะครับก็ต้องบอกคนที่มาดูให้ดูแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
นะฮะ
แล้วในเมื่อทำลายพืชสวนทางเกษตรของชาวบ้านหรือเปล่า
อ๋อ
ในฝูงเนี่ย
เมื่อคืนก็ไม่ได้มี การทำลายมากเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นกล้วยหรือว่าพืชที่ก็ปลูกแซมตามสวนยางหรือว่าสวนผลไม้อะไรพวกนี้
ครับ
นะครับ
ณปัจจุบันนี้ในเขตเขาชะเมาเนี่ยมีช้างฝูงช้างเนี่ยลงมาเยอะไหม
ก็เขตเขาชะเมาเฉพาะของอ่างฤาไนที่อยู่ในพื้นที่เขาชะเมาก็ประมาณสัก 40-50 ตัว
ครับ
นะครับส่วนของอุทยานเนี่ยก็ไม่แน่ใจ
ครับ
นะครับเพราะว่าพื้นที่มันคนละพื้นที่กัน
ครับ
นะครับแล้วก็พื้นที่ที่ช้างออกมาของอุทยานกับของอ่างฤาไนเนี่ยก็ไม่ใช่พื้นที่เดียวกัน
ครับแต่เป็นช้างฝูงเดียวกันหรือเปล่าข้ามไปข้ามมาคนละฝูงนะแล้วจะดูยังไงครับว่าช้างเขาอ่างในหรือว่าเขาอุทยาน
ครับ ไม่ ครับ พวกนี้พื้นที่หากินจะไม่มาซ้อนกันอะ
อ๋อ
พื้นที่ใครพื้นที่มัน
คืออ๋อครับผม
ครับ
และนี่คือต้องรอเฝ้าระวัง
ก็
จนฟ้า
รอจนโพเพ
ครับอ๋อแล้วช้างก็จะกลับขึ้นไปเองใช่ไหม
ค่ำ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับหรือเขาจะหากินต่อ
ครับ
เราก็ต้องดูถึงเวลานั้นอีกที
ครับ
ครับ เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยไกลๆเลยแต่ดีมันมีคลอง
อ๋อ เห็นเลยเรียงเลย
เรียงยืนเรียง
แสดงว่าเหนือลงโอ้โหป่านนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
ไอ้ที่ช้างที่ว่ามันแล้วของเขาชะมำอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางฮะ
เขาจะเมาปัจจุบัน
อ๋อ
แต่ว่าทางแก่งหางแมวที่คือหากินค่อมพื้นที่ระหว่างเขาชะเมากับแก่ง